สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อ ช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้หรือบ่ตรงก็ได้อย่าอินหลาย ฟังเอาม่วน ฟังเพื่อความบันเทิงดีที่สุดนะจ๊ะ ถ้าอยากให้ตรงแนวเดียวทักมาเบิ่งเป็นการส่วนตัวเท่านั้นนะจ๊ะ มื้อนี้เวลานี้นะคะ เฮาสิให้ไพ่เล่าเรื่องด้วยหัวข้อ การรีเทิร์นครั้งนี้ เขาคนนั้น รักคุณหนักมาก ว่าซั่นนะคะ ว้าว เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ เขาต้องรักคุณหนักขนาดนั้น กลับมาครั้งนี้นะจ๊ะ มาเบิ่งกันนะจ๊ะ ขอดูไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่จะมีสองหน้าเนาะ แม่หมอก็สับเอากันทั้งสองหน้านี่แหละนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วไพ่ออกมาสิเป็นจั่งใดเนาะ พลังงาน เบิ่งพลังงานของคุณก่อนเนาะ บ่ว่าพลังงานสิเป็นจั่งใดนะจ๊ะ มาเบิ่งพลังงานคุณก่อน บ่ว่าจะเป็นเช่นไร ขอดูไพ่ใบแรก ว้าว Nine of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณเป็นคนที่เดินทางบ่อย หรือเป็นคนชัดเจน เป็นคนดุนิดนึงนะ เดินทางบ่อย ชัดเจนกับคำเว้าคำใดคำนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่จริงใจนะ แล้วก็ประสานงานเก่งเด่นนะคะ สื่อออนไลน์ งานที่ต้องประสานงาน งานที่ต้องติดต่อ ระหว่างจากตรงนี้ไปอีกนี้ หรือทำงานที่ต้องแบบประสานงานนะคะ เซลแมนผู้อย่างดีนะคะ เดินทางบ่อยนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะจ๊ะ จัดไปเลยค่ะ คุณเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองเนาะ บ่ค่อยเล่น บ่เล่นลุ บ่เว้าเล่น บ่ค่อยเล่นปานใดนะคะ ไพ่ใบนี้ โอ้ my god นี้ขึ้นมานะจ๊ะ บ่งบอกเลย ชัด คุณกับเขามาเจอกันด้วย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเนาะ เป็นเรื่องของโชคชะตา นำพาให้คุณสองคนมาพ้อกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณก็เชื่อด้วยว่า คุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องบุญเรื่องกุศลนะ บ่ค่อยเฮ็ดอีหยังผิดทำนองคองธรรมปานใดดอกนะคะ สิเป็นคนออกทางศีล ถือศีลกินเจเป็นส่วนใหญ่นะคะ เฮ็ดหยังก็สิมักว่า โอ้ย ผิดศีลบ่ ประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าอะไรไม่ดีไม่เอาเลย รักครอบครัว เชื่อใจได้ ถ้ามีคุณเป็นคู่ประมาณนั้นนะจ๊ะ ว้าว บ่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา อาหา ไม่ธรรมดา ว้าว นะคะ คุณเป็นเด็กถือเหรียญ คิดอะไรก็ต่อยอดธุรกิจได้เสมอ หัวการค้า จับหยังก็เป็นเงินเป็นทองอ่ะ ดวงดีอ่ะ เป็นคนดวงดี จับหยังเป็นเงินเป็นทอง ทำมาค้าขึ้น ทำอะไรก็มักประสบผลสำเร็จนะคะ เพราะต่อรองด้วยธุรกิจค้าขายเด่นนะคะ หัวการค้า จับหยังเป็นเงินเป็นทอง ธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร จัดไปค่ะ ดวงดีแล้ว จับหยังก็ดีไปหมด Six of Cup กรกฎ พิจิก มีน ธาตุน้ำ สายการกินได้ ร้านอาหาร คุณเป็นคนใจดีใจบุญเนาะ คิดถึงคนรักเก่าอดีตเก่าๆไหมนะคะ คิดถึงคนรักเก่าอดีตเก่าๆ คุณก็ยังรักเขาอยู่นะ คนรักเก่าอดีตเก่าๆ คุณเชื่อว่าเป็นโชคชะตานำพามาให้พ้อกันนะคะ แล้วคุณก็ยังรักยังผูกพันเขาอยู่นะ อันนี้คือหยังล่ะคะ 10 เหรียญ ว้าว เห็นไหมคุณกับเขายังมีความมั่นคงยังมีความเชื่อมั่นยังมีความเป็นครอบครัว <coughs> กันอยู่นะคะขอประทานอภัย เขายังรักคุณอยู่นะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณกับเขาก็เป็นคนที่ครอบครัว ล่องโตไปน้ำกันได้ด้วยดีแล้วเป็นโชคชะตาน้ำพายคุณสองคนมาพอกันเขาเชื่อแบบนั้นนะ แล้วก็เชื่อได้ด้วยว่าคุณกับเขาเป็นโชคชะตาเป็นคู่ที่นำบุญนำพาไม่พอกันแต่เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ไม่รู้นะจ๊ะเดี๋ยวค่อยว่ากันคุณน่าจะเคยรู้จักกันมาแล้วเนาะก็เพราะหัวข้อของเฮาเนาะว่า การกลับมาครั้งนี้เขาคลั่งรักคุณหนักมากเนาะนะคะแสดงว่าคุณต้องทำอะไรคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือคุณรวยขึ้นคุณมีตังค์มากขึ้นแม่นปะ น่าจะไปพัฒนาตัวเองโฟกัสเรื่องการงานเห็นปะแล้วก็คุณรวยมากขึ้นก็เป็นไปได้มีเงินมากขึ้นก็เป็นไปได้10เหรียญน่ะจาก1เหรียญก็โดดไป10เหรียญนะคะได้หมดนะนี่คือพลังงานของคุณนะตีได้นะตีได้ทั้งสองอย่างเขากลับมาเพราะคุณยังรวยขึ้นกว่าเดิมก็เป็นไปได้ตอนแรกคุณไม่รวยก็ได้เป็นไปได้หมดนะคะ แต่ก่อนคุณโฟกัสแต่ความรักแต่ตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องความมั่นคงอะความรวยความทรัพย์สินเงินทองมาก่อนเป็นไปได้นะคะไม่งั้นเขาไม่คลั่งรักคุณหรอกประมาณนั้นนะจ๊ะเงินมาก่อนคุณอะตอนเนี้ยแต่รักครอบครัวนะต่อให้รวยก็รักครอบครัวประมาณนั้นนะคะ อ่ะไปต่อค่ะเขาอยากรู้และอยากรู้นะคะมาดูต่อนะคะเขากลับมาเพราะอะไรไม่รู้มาดูต่อ แม่หมออยากรู้เหลือเกินไพ่ใบนี้คือเรา10ไม้ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยเพราะอะไรมาดูกัน10ไม้เป็นคนภาระเยอะ เป็นคนที่ต้องแบกรับภาระเป็นคนหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัวได้หมดนะคะหรือค่าใช้จ่ายเยอะหรือความสัมพันธ์ไม่เป็นไปตามเป้าที่เขาต้องการก็เป็นไปได้นะคะประมาณนั้นนะคะ ไปต่อค่ะ ว้าว8ดาบเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะในความสัมพันธ์8ดาบ ปัญหารอบข้างคนรอบข้างไม่เห็นน้ำก็เป็นไปได้นะคะญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนะหรือฐานะ หรือระยะทางหรือทัศนคติหรือเกิดคนละ ศาสนาอะไรอย่างเงี้ยได้หมดค่ะเป็นคนที่มีข้อแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็เป็นไปได้หมดนะจ๊ะโอ้ยปัญหาหลายหายเมื่อยแทน <laughs> มาไปต่อค่ะอยากรู้และอยากรู้นะคะ Eight of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมทำงานโครงสร้างเหล็กนะอลูมิเนียมสแตนเลสนะคะหรือ อัน โรงงานเห็ดตะปูก็ได้ค่ะนะคะแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงให้กันนะเขาก็รักคุณนะไม่ใช่ว่าไม่รักเห็นไหม Four of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเขาก็ยังมีคุณคนเดียวในใจแต่เกิดอาจจะเป็นระยะเวลาอาจจะเป็นอยู่คนละที่อาจจะเป็นอยู่คนรอบข้างไม่เห็นด้วยพ่อแม่พี่น้องได้หมดได้หมดนะจ๊ะประมาณนั้น ไปต่อค่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ โอ้ Seven of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แต่จริงๆเขาเป็นคนบ้างานนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดบ้างานนะ จับยังก็เป็นเงินเป็นทอง แต่ถามว่าความมั่งคั่งความร่ำรวยสู้คุณได้ไหมไม่ได้ ดวงคุณดีกว่า เยอะเลยประมาณนั้นนะคะ แม่หมอเชื่อว่าการที่เขากลับมาครั้งนี้เห็นคุณรวยมากขึ้นก็เป็นไปได้ เพราะไพ่คุณขึ้น10เหรียญนะคะ ไพ่ขึ้น10เหรียญแล้วพลังงานของเขานะ ถ้าถามว่าสู้คุณได้ไหมเห็นไหม Hanged Man เขาเป็นคนคิดอะไรนอกกรอบ คิดอะไรไม่เหมือนใครนะคะ แม่หมอเชื่อว่าเขาเนี่ย กำลังหาแผนการกลับมา Hanged Man เป็นคนคิดอะไรนอกกรอบไม่เหมือนใครเฮ็ดบ่คือชาวบ้าน ชอบหมกเม็ด ชอบเก็บครอบงำคนเดียวบ่ให้ผู้ใดฮู้นะคะ และเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง คิดไม่เหมือนใคร เวลาเฮ็ดอีหยังบ้างานอยู่นะ แต่ หัวเรื่องการเงินดวงพูดง่ายๆดวงเขาเป็นคนที่ทำงานหนักนะ หาเงินเก่ง แต่ถามว่าเก่งสู้คุณได้ไหมบ่ได้ค่ะ คุณมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมากับโชคชะตา คุณมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ ต่างกันค่ะ เก่งด้วยกำปั้นทุบดิน กับคนเก่งด้วยกำปั้นทุบดิน แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเอาได้ละคะนะจ๊ะ ประมาณนั้นนะบัดทีนี้มาเบิ่งแนวโน้มความสัมพันธ์นะจ๊ะ เป็นยังไงแม่หมออยากรู้นะคะ เรื่องชาวบ้าน โอ้ Two of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเห็นไหมเขาอยากกลับมาขอโอกาส ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใด ๆ ทั้งหลายแหล่นะจ๊ะนะ Two of Pentacles การกลับมาแน่นอนการ balance ของสองอย่าง หรือการไปไปกลับกลับกันหลายรอบแล้วล่ะ เมื่อยหลายละกลับหลายไปหลายกลับหลายเกือบจนเอียนแล้วล่ะ เป็นไปได้หมดนะคะ การกลับมาสองเหรียญ balance หรือ balance คนสองคนในเวลาเดียวกันนะคะ มาเบิ่งกันนะ <laughs> คืออะไรอันนี้คืออะไร อันนี้คืออย่างเนาะโอ้ อันนี้คือ Four of Pentacles เอ้ยบ่แมนประทานอภัยเอ้ย ขอประทานอภัย เอ้ยบ่แมนว่าสั่น Four of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเห็นไหมความเป็นคนช่างเลือกหาของถูกใจยาก มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เป็นคนช่างเลือกนะคะ ขอหาของถูกใจยาก คุณน่าจะเป็นคนที่มีสเปคสูงหรือเขาก็เป็นไปได้นะ ก็เลยมีความรู้สึกเหินห่างกับเป็นไปได้นะ Four of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเป็นคนช่างเลือกหลายเลือกหลายๆก็เลยบ่ได้ซ้ำนะคะ เลือกหลายๆกับป่าหลุดมือประมาณนั้นนะคะ เป็นไปได้หมดนะคะ Four of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำสายการกินนะ Two of Pentacles ซื้อมาขายไปได้นะคะ ส่วนนะคะ Hanged Man ทำงานด้านจินตนาการด้านออกแบบงานที่ต้องใช้จินตนาการเยอะๆนะคะ ได้หมดมาต่อค่ะเป็นยังไงว้าว เห็นไหมไพ่ The Lover ขึ้นฝั่งของคุณอะ Lover ไม่ใช่ฝั่งคุณสองคนรักกันนะ เป็นด้ายแดงผูกกันนะคะ ทำให้คุณสองคนรักกัน แต่จริงๆแล้วแม่หมอว่าเขากลับมาเพราะว่าคุณรวยขึ้น <laughs> จากเบิงเนาะคือ บุกเจ้ามีเงินมากขึ้นชีวิตดีขึ้นมีช่องทางมากขึ้น option มากขึ้นนะคะประมาณนั้นแต่คุณสองคนรักกันเห็นไหมรักกันแต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะมีสองทางเลือกนะคะเป็นไปได้หมดแต่กลับมาเพราะว่าคุณมีช่องทางเลือกแน่นอน confirm นะจ๊ะนะคะประมาณนั้นมาต่ออีกเป็นยังไงแม่หมออยากรู้เรื่องชาวบ้าน oh my god ไพ่ The Fool กับไพ่ Knight of Pentacle บ่แม่น Knight เก้าเหรียญเนี่ย Knight of Pentacle ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคนหนึ่งรักอิสระอีกคนหนึ่งชอบหาเงินนะเห็นไหมเขาคู่กรณีของคุณน่าจะเป็นคนที่รักอิสระชอบเที่ยวมากกว่าเก็บตังค์แต่ส่วนคุณน่าจะชอบทำงานหาเงินเก็บเงินมากกว่า energy บ่ตรงกันเลยนะเห็นไหมคนหนึ่งบ้าทำงานเก็บตังค์บ่ชอบใช้ชีวิตเที่ยวอิสระโสดๆอีกคนหนึ่งชอบใช้ชีวิตลาลา นะคะประมาณนั้นนะคะความคิดก็เลยแตกต่างกัน The Fool นะคะชอบใช้ชีวิตอิสระเสรีนะคะชีวิตสิเป็นไปยังไงเนาะต่อไปนะคะมาเบิ่งต่อนะอยากรู้แนวโน้มความสัมพันธ์สิเป็นยังไงมาเบิ่งกันว้าว ไพ่ใบนี้ไพ่ The Sun ขึ้นมา ชีวิตของคุณถ้าคบกันต่อนะมันจะปรับสมดุลได้ ถ้าไปกันต่อเนาะบอกง่ายๆถ้าไปกันต่อถ้าคบกันต่อนะ สิดีขึ้นหรือตอนนี้คุณเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นคนดังในช่อง YouTube เป็นคนที่มีชื่อเสียงในช่องทางต่างๆหรือเป็นคนหน้าเด็กขึ้นสวยขึ้นมีตังค์ขึ้นรวยขึ้นมี option มากขึ้นเป็นไปได้ที่กลับมารักคุณที่กลับมาคลั่งรักคุณเป็นไปได้หมดนะคะ ตอนนี้คุณหันกลับมารักเจ้าของหลายๆคุณหันกลับมาโฟกัสความมั่นคงคุณหันกลับมาโฟกัสเรื่องเงินคุณหันกลับมาโฟกัสความสุขของเจ้าของแล้วก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของคนทั่วไปผู้ใดก็โฟกัสที่คุณผู้ใดก็อยากได้คุณผู้ใดก็อยากมีคุณในชีวิตถ้าไม่มีเขาคนเดียวคนอื่นก็มีเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วให้รักตัวเองให้มากกว่ารักคนอื่นเด้อค่ะเด้อต่อให้เขาเป็นคนรักของเราก็จริงถ้าเขาบ่ให้เกียรติไม่ต้องไปแลนน้ำค่ะ ความรัก ถ้าเขาไม่ให้เกียรติไม่ต้องไปแลนน้ำค่ะนะให้เกียรติคนที่เขานำเฮาค่ะประมาณนั้นนะจ๊ะประมาณนั้นเนาะนะ The Sun นะคนเกิดวันอาทิตย์ได้ทำงานสื่อออนไลน์ทำงานความสวยความงามทำงานที่ใช้เรือนร่างได้หมดหรือสายใดก็ได้หมดคนที่รู้จักคุณรู้จักเพราะคุณเป็นคนโดดเด่นแน่นอน confirm นะจ๊ะมาไปต่อค่ะเป็นยังไงอีก ไพ่ใบนี้คืออย่างนะคะ The Star ราศีกุม oh my god มาพร้อมกันเลยนะแม่หมอบอกว่าคุณนะดวงดีไม่พอความหวังใหม่ก็มาดวงกำลังดีจับยังก็เป็นเงินเป็นทองชีวิตดีๆต่อจากนี้ไปนะชีวิตของคุณนะส่วนคู่กรณีของคุณแม่หมอบอกได้เลยที่เขาเห็นคุณดวงดีขึ้นจับยังก็เป็นเงินเป็นทองคนรักเก่าแฟนเก่าคนที่เคยทิ้งคุณเทคุณไปนั่นแหละค่ะเขาคนที่อยู่ในหัวสมองคุณที่คุณทิ้งคุณลืมเขาบ่ได้นั่นแหละค่ะคนนั้นล่ะค่ะเขาอยากได้กลับขึ้นมาแต่เขาสิ กล้าแบกหน้ากลับมาบ่อีกเรื่องหนึ่งเด้อค่ะเด้อบ่ว่าสิเป็นท่านหญิงหรือท่านชายกลับเอาเด้อนะคะ พลังงานกลับเอากันค่ะนะคะ เพราะแม่หมอบ่สามารถนะคะ บ่สามารถได้บอกรายละเอียดได้หมดขนาดนั้นนะคะ ทั้งเดอะสตาร์ทั้งราศีกุมภ์ทั้งมาพร้อมกันเลยนะจ๊ะมาต่อค่ะ เป็นยังไงอีกไพ่ใบนี้คือหยังคะไพ่ใบนี้คือ Five of Swords เห็นไหม มีความขัดแย้ง ความคิดไม่ลงรอย หรือคุณกับเขาอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกว่าอยากควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งให้อยู่ในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะ เอาอันนี้คือยัง ก็เลยการเกิดการจบ The Tower อ่ะ ก็เลยเกิดการจบ The Tower คนเกิดวันอังคาร คุณสองคนน่าจะมีประเด็นกันนะอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าทัศนคติ คนเกิดวันอังคารได้นะทำงานด้านสายเชื้อเพลิงได้หมดนะคะ ได้หมดนะ Five of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไฟโอ้ยบ่แม่น Five of Wands Five of Swords ขอประทานอภัยนะจ๊ะธาตุลมมิถุนตุลกุมภ์เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ความขัดแย้งอีหยังกำลังขัดแย้งกัน เพราะอาจจะตอนนี้คุณไม่ง้อเหมือนแต่ก่อนแล้วไง ก็เลยต้องเป็นฝ่ายมาไล่ล่าคุณแทนนะจ๊ะตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจากคนที่คิดว่าตัวเองมีตัวเลือกเยอะแยะ กลับกลายเป็นคุณเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะแยะ แต่ก่อนเขามีตัวเลือกเยอะแยะ แต่ตอนนี้คุณกลับกลายเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะแยะกลับกันนะคะ พลังงานกลับกันแบบขาวกระดำเลยตอนนี้แต่ก่อนนะคะเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรือเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะก็เป็นไปได้นะ อยาก control คุณคิดว่าเอาอยู่นะ แต่ตอนนี้เป็นไงคะ คุณมีศักยภาพเหนือกลัวประมาณนั้นนะคะ ก็เลยเฮ็ดจังใดๆคะคลั่งรักสิคะ มีทุกอย่างมีเงินมีความพร้อม มีความชื่อเสียงโด่งดัง จัดไปค่ะ บาทโทบาทที่นี่อ่ะมาดูแนวโน้มจุดจบ โอ้ไพ่ใบนี้นะคะ The Magician ต้องบอกว่า ฉันเอาอยู่เป็นคนเก่ง เอ้ยบอแมน The Magician The Wheel of Fortune นะไพ่บ่งบอกถึงการที่ ดวงเขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่เชื่อในเรื่องโหราศาสตร์เชื่อในเรื่องสิ่งดีๆ ดวงกำลังดี แม่หมอเชื่อว่ายังไงคุณสองคนยังไม่หมดวิบากกรรมอะค่ะ ไม่ว่าจะวิบากกรรมด้านใดนะจ๊ะ ยังโชคชะตายังจะเหวี่ยงให้คุณได้ไปต่อก็เบิ่งนะ Major Arcana ติดกันจะกี่แผ่นล่ะคะว่ามีทางที่ได้แยกทางกันดอกค่ะ ยังโชคชะตายังวิบากกรรมยังมีอยู่นะจ๊ะ มาดูกันนะคะว่าท้ายที่สุดคุณสองคนจะได้เลิกทางกันบ่โอ้โหบ่มีทาง <laughs> บ่มีทางค่ะ It's not possible เห็นบ่เบิ่งแน่อาปากให้เจ้า ยอมให้เจ้าง้างปากขนาดเนี้ยสยบอยู่ที่คุณไปไสบรอดนะจ๊ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังไงคุณก็เอาอยู่ไพ่ The Sun ก็มาฝั่งของคุณ โชคชะตาก็ซอยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ซอยเหลือนะคะ ความเก่งคุณก็มาความฉลาดก็มาเลย ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างคุณเนี่ยรับรองนะคะเฮ็ดหยังก็สำเร็จรุ่งเรืองนะคะ คนอย่างเขาสยบอยู่ที่คุณแน่นอนนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะเกิดขึ้นมาแม่หมอเชื่อว่านะคะ โชคชะตาของคุณยังได้ไปต่อ เพราะ The Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัสได้ การันตีแล้วว่าต่อให้จบกันก็ยังไปต่อ เขาก็จะกลับมาคลั่งรักคุณเหมือนเดิม เพราะมากกว่าเดิมด้วย เพราะคุณทั้งเก่ง ทั้งมีความสามารถทั้งสวยทั้งเฉิดฉายทั้งเจิดจรัสประมาณนั้นนะจ๊ะ มาขอดูจุดจบแน่ อันนี้คืออย่างล่ะ เอาไหม สับก่อน ขอสับก่อน ขอดูจุดจบ อันนี้คืออย่างห้าเหรียญเห็นไหมความขัดแย้งคือความรักไม่เติมเต็ม มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหินห่าง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ใส่ใจ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สนใจประมาณนั้นนะคะ มาขอดูซิจะจบจังใดในเมื่อสิ return กับใดบอ สิ return ใดบออู้ไพ่ The Emperor เป็นคนนิ่งอยู่แล้วไม่ค่อยแสดงออก คิดว่าตัวเองเจ๋งสุด คิดว่าตัวเองดีสุด คิดว่าตัวเองใช่สุด คิดว่าตัวเอง ซีนกเป็นนกซีไม้เป็นไม้นะคะ ยังไง Strength เอาอยู่ค่ะนะ ต่อให้เจ๋งขนาดไหนก็สู้ Strength ไม่ได้นะจ๊ะ Strength มีความเก่งรอบด้าน เพราะฉะนั้นเลยเอาราศีนี้อยู่แน่นอน confirm จ้ะเหนือกว่าด้วยนะคะ The Emperor ราศีเมษคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาตินะคะ งะคุณเอาอยู่อ่ะ คิดดูขนาดสิงโต คุณยังง้าปากอ้างปากอ้าปากได้อ่ะ คิดอยู่คิดเบิงเป็นอย่างถึงสีเอาบอยู่ล่ะคะ โชคกับเขาขางคุณด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ขอเบิงอีกหนึ่งใบท้ายที่สุดจะจบลงจังใดนะ The Emperor ราศีเมษนะคะ เป็นข้าราชการทหารตำรวจคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติได้หมดนะคะข้าราชการทั้งสี่ได้หมดนะคะ มาขอดูหน่อยแซใบเดียวพอจบอะ แต่ความรักมันไม่เหมือนเดิมนะ บอกไว้เลย แก้วมันร้าวไปแล้ว แก้วมันร้าวไปแล้ว คุณไม่ได้ให้ค่าเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม คุณปล่อยให้เขา คุณทิ้งทิ้งขว้างๆเหมือนที่เขาทิ้งทิ้งขว้างๆคุณใช่ไหม น่าจะเป็นประมาณนั้นนะจ๊ะ มา แต่อย่างไรก็แล้วแต่เขาจะพยายาม ไม่ว่าคุณจะใส่ใจหรือไม่ใส่ใจนะคะ ฟังดีๆนะ ที่ใครได้มาเจอคลิปนี้เขาพยายามแล้วพยายามอีกพยายามแล้วพยายามอีกพยายามแล้วพยายามอีกนะคะ ก็ยังไม่ได้ผลนะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องพยายามอีก ถ้าเขาไม่พยายามก็แล้วแต่นะจ๊ะ ประมาณนั้นนะ แต่เขาจะพยายาม การพยายามของเขาต้อง take action อะถ้านิ่งแล้วบ่ take action บ่มีทางเป็นไปได้หรอกจ้ะ ประมาณนั้นนะ Nine of Cups กรกฎพิจิกมีนเขาจะ take action เขาจะเดินทางมาหา เขาจะมาขอโอกาสแบบจับต้องได้ประมาณนั้นนะคะ ว้าวซินิ่งมันเป็น The Emperor นะคะ กินลมแน่นอนนะจ๊ะ เพราะว่าคุณกับบริงึดประมาณนั้นนะ เห็นไหมท่านนิ่งใส่กันนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอบอกเลยนะจ๊ะ อาจจะเลิกนิ่งปะ คืออะไร โอ้ยนิ่งบ่ได้ดอกค่ะเดี๋ยวจะก็มีการเดินทางมาหานะจ๊ะเร็วๆ1วัน1อาทิตย์1เดือนนะคะไม่เกินนั้นอ่ะขออีกสัก เห็นไหมอะไรที่ The Moon ราศีมีนนะคะอะไรที่มันคลุมเครืออะไรที่มันจบไม่สวยอะไรที่มันจับต้องไม่ได้นะคะทำงานด้านสายโหราศาสตร์ทำงานเกี่ยวเครื่องรางของขลังจังสีได้หมดนะจ๊ะนะปิดแน่เดี๋ยวแม่หมอสิโดน คอมเพนนะคะ กับการที่ช่องปิวนะคะอ่ะในเมื่อนะคะคุณเขาเสน่ห์แรงขนาดนั้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วมาเบิ่งกันขอใบเดียวเพราะจบละยาวละ อันนี้คืออย่างโอ้ King of Cup อยู่บ่ได้แล้วจ้ะ อยู่ไม่ได้แล้วจ้ะต้องชัดเจนต้องเฮ็ดอีหยังอ่ะบ่เฮ็ดหยังบ่นั่นหรอกค่ะพยายามแล้วต้องพยายามอีกพยายามแล้วต้องพยายามอีกนะคะไม่ว่าเหตุผลใดๆก็ช่างถ้าบ่พยายามกับบ่ได้กินแน่นอนจบกันอย่างแท้ที่แท้ทรูแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไพ่ขึ้นมานะ King of Cup จะชัดเจนจะแสดงอาการจะเฮ็ดอีหยังจะชัดเจน จะชัดเจน จะเฮ็ดหยังก็ว่ากันไปนะคะจะต้องชัดเจน เท่านั้นเอาแบบที่นิ่งเป็นปูนปั้นบ่ได้นะคะ บ่ take action บ่แสดงออกบ่หยังใดๆนะคะคุณก็นิ่งเป็นปูนปั้นคือกันล่ะนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็มีเวลาไปเตาะแตะคนอื่นก็ว่ากันไปนะคะแม่หมอเชื่อว่าเห็นไหมคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณแต่อยู่บ่ได้แล้วล่ะ จังใดต้องเฮ็ดอีหยังสักอย่างหนึ่งถ้าบ่เฮ็ดสักอย่างหนึ่งนะคะแม่หมอเชื่อว่าคนอย่างคุณมีชื่อเสียงขนาดนี้โด่งดังขนาดนี้นะคะหรือมี option มีลู่ทางมีช่องทางเก่งรอบด้านขนาดนี้บ่จำเป็นต้องหยุดอยู่ที่เขาก็ได้ประมาณนั้น ป้ายหน้าก็ได้นะคะส่วนเขาสิเฮ็ดจังใดอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาเลยคุณคิดแบบนี้เนาะคุณมีความรู้สึกว่านะฉันเก่งรอบด้านขนาดนี้เป็นแฟนให้ดีๆแล้วบ่โอเคฉันก็หันกลับมารักตัวเองเพราะคุณเป็นคนที่ให้เกียรติเจ้าของเนาะคุณเป็นคนที่รักตัวเองมากคุณเป็นคนที่บูชาความรักก็จริงแต่ความรักฉันต้องคู่ควรกับฉันเท่านั้นประมาณนั้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรกับฉันก็ทำเฮ็ดฉันเป็นทาสกาดอยากหายก็หายอันนั้นบ่แมนจ้ะบ่ make sense นะคะเพราะนั้นนะคะน่าจะหายไปกับกีบเมฆเลยทันทีทันควันนะจ๊ะ ใครมาเจอพอคลิปนี้แม่หมอเชื่อว่าเขาอยู่บ่ได้แล้ว เขาเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วนะจ๊ะ เขาทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นอยู่ที่เขากับคุณ การกลับมาครั้งนี้คุณจะให้โอกาสอีกไหมแต่แม่หมอคิดว่าเขาจะพยายามให้ถึงที่สุดประมาณนั้นนะคะไม่ว่าการที่เขาจะเงียบจะนิ่งจะอะไรใดๆแต่แม่หมอคิดว่าผลสรุปสุดท้าย เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณและขอเป็นแฟนคุณชัดเจนแน่นอน confirm นะจ๊ะประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดได้มาพ้อคลิปนี้นะคะเขาจะคลั่งรักคุณหนักมากเพราะว่าคุณเสน่ห์แรงแรงเก่งก็เก่งสวยก็สวยหล่อก็หล่อนะจ๊ะมีช่องทางมี option ไม่มีเขาคุณก็ป้ายหน้าจ้ะประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะรักตัวเองให้มากก็แล้วกันเนาะอย่าไปฮักคนอื่นมากกว่าเจ้าของนะคะไพ่บอกจังสันเนาะนะคะผู้ใดมาพ้อคลิปนี้นะคะอย่าอินหลายนะแม่หมออินผู้เดียวกับพ่อแล้วเด้อค่ะเด้อนะจ๊ะถ้าอยากให้ตรงเป็นโชคชะตาของเจ้าของทักมาเบิ่งเป็นการส่วนตัวเท่านั้นเราเฮามีน้ำหอม กำไลพญานาคหินประธานนะหินแท้นะจ๊ะน้ำหอมกลิ่นติดทน24ชั่วโมงนะคะ เรามีโปรซื้อของแถมดูดวงนะคะหรือผู้ใดอยากดูดวงอย่างเดียวก็ทักมาแล้วกันเราเริ่มต้นที่59บาทนะจ๊ะ แล้วก็ผู้ใดเป็นคนใหม่นะคะขอบคุณหลายๆกับการติดตามนะคะถ้ามักสไตล์การอ่านไพ่แม่หมอป่วงในจักหน่อยนะจ๊ะผู้ใดอยากติดต่อแม่หมอก็กดเข้าไปคำว่าบวกนะคะหรือว่าเพิ่มเติมนั่นแหละค่ะจะมี2ทางติดต่อนะจ๊ะ ผู้ใดเบิ่งจนว่าจบแล้วคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์แม่หมออ่านคอมเมนต์แล้วก็กดถูกใจให้กับทุกคนเนาะกดหัวใจให้เพราะว่าได้ให้กำลังใจกันเนาะเป็นยังไงก็ว่ากันไปนะคะเอาเป็นนั้นว่าขอทุกคนมีแต่ความสุขมีแต่สิ่งดีๆก่อนจบบุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้เงินทองไหลมาเทมาเงินล้นทับรวยแล้วรวยอีกแล้วก็ขอให้คนรักที่ดีไร้ราทุกคนเลยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ